ตอนเดียวเข้าใหม่มาอีกแล้ว ใครถามหาตอนเดียวรถกระบะบรรทุกรถกระบะคอกสั้นคอกยาวคอกสูง มีให้หมดแล้วพี่ คันนี้ปี หกห้า ปี หกสี่ ปี หกหก นะ เลือกเอาเลยว่าอยากได้ปีใหม่ขนาดไหน เลือกเอาเลยว่าอยากได้หน้าแบบไหน เลือกเอาเลยว่าอยากได้ทรงแบบไหนนะพี่ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเงินสด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้แค่ราคาเริ่มต้นผ่อนประมาณ หกเจ็ด พัน มาดูหน้าห้องเครื่องกันก่อนสำหรับ สาม คันนี้ที่ลงมาสภาพเป็นยังไงบ้าง นี่คือสภาพแรกเลยนะ คิว ซี ผมกำลังตรวจอยู่นะ นี่ว่ารถมีปัญหามีอะไรบ้าง พี่ก็ดูมีชนลงชนหนักมาไหมมีพลิกคว่ำมาไหมไม่มีแน่นอนนะครับพี่ให้พี่ดูเลยสำหรับคันนี้สวยๆแบบนี้พี่ นี่ดูได้เลยเดิมๆนะจ๊ะเดิมๆนะลูกค้าจ๋าแล้วไปดูคันนู้นเครื่อง สองจุดแปด เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม มาก่อนเลือกก่อนมาก่อนได้ก่อนมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาทดลองขับกันก่อนได้พี่อยากได้รุ่นไหนอยากได้ตัวไหนนะครับผมทักเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะรถพวกนี้เหมาะสำหรับการเอาไปวิ่งงานไปใช้งานนะครับผมแล้วก็รับประกันแน่นอนว่ารถเรานี่ออกไปผมรับประกันให้พี่อีกเก้าสิบวันมีปัญหาอะไรพี่กลับมาที่เต็นท์ได้เลยจริงไหมครับพี่หนึ่งครับนั่นบอกแล้วนะครับผมจริงแน่นอนนะฮะกลับมาได้ที่เต็นท์มังกรเลยเราดูแล service ให้พี่นะครับผมซื้อรถกับเราวันนี้เราฟรีค่าจัดค่าโอนประกันภัยพรบให้พี่ด้วยสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลอยู่โอ้โหอยู่เหนือเลยอยู่ใต้เลยไม่ว่างจะมาซื้อรถเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เพจมังกรทุกๆสาขาได้เลยนะครับผมเรามีรถไม่เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันคิดถึงรถสวยรถถูกรถดีอย่าลืมคิดถึงมังกรครับ